สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับป้ากะลุง channel เช่นเคยนะคะ กินที่ปลูกปลูกที่กินตามรอยพ่อหลวงค่ะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางชวนชมกันนะครับ หลังจากที่ป้ากับลุงเคยเสนอการเปลี่ยนกระถางกวักมรกตไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ต้นนี้เป็นต้นชวนชมที่ลุงปลูกไว้นานแล้วนะครับ ขาดการดูแลใจใส่ไม่ได้บำรุง ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางยกโขดให้สูงขึ้นนะครับ มาดูขั้นตอนวิธีการในการทำกันนะครับ เรามาดูส่วนประกอบที่จะใช้ในการปลูกนะครับ อันแรกก็คือกระถางนะฮะ กระถางก็ใช้ใบโตหน่อยนะครับ ต่อไปก็คือดินที่จะใช้ปลูกนะครับ อันนี้เป็นดินผสมแล้วนะฮะ ต่อไปก็เป็นกาบมะพร้าวสับนะครับ อันนี้ฮะ นี่เป็นก้อนถ่านไม้ที่เราสับนะครับ ต่อไปนี่เป็นปุ๋ยคอกครับ นี่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เม็ดนะครับ แล้วก็ฝักบัวสำหรับที่จะรดน้ำหลังจากการปลูกเสร็จแล้วนะครับ
น้ำเนี่ยเราผสมไตรโคโดมาใช่ไหมคะคุณลุง
ครับในน้ำนี่ก็ผสมไตรโคเดอร์มาเพื่อกันรากเน่านะครับ ก่อนอื่นเราก็ชวนชมที่เราจะเปลี่ยนกระถางเนี่ยนะครับ ตั้งตะแคงอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตัดรากที่เขาโผล่ออกมาก่อนครับ นี่ครับ นะฮะ ตัดรากที่เขาโผล่มานี่ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะดึงไม่ออกครับ
เมื่อวานนะคะคุณลุง ตะขาบออกมาตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ
นะโอเคครับ ทีนี้เราก็
ระวังตะขาบด้วยนะคะท่านผู้ชม หน้าฝนเนี่ย สัตว์เลื้อยคลานเพียบเลยค่ะ ค่อนข้างจะแน่นใช่ไหมคะ ต้องแซะข้างๆหน่อยหนึ่งค่ะคุณลุง
ยังไม่ได้ดูแลเช้านานนะครับ นี่ฮะ ยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นต้นวัชพืช ขึ้นมาเองนะครับไม่พึงปรารถนาก็เอาออก นี่คือสภาพต้นชวนชมต้นเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาดินนี้ออกนะครับแต่ดินนี้เราก็เก็บไว้ได้เนื่องจากว่า ย่อยสลายไปแล้วแล้วก็มีปุ๋ยอยู่ในนี้นะฮะ เราจะเปลี่ยนดินให้เขาใหม่นะครับเอาดินออก
ดินก็ร่วนนะไม่ค่อยแข็งนะคุณลุง
นี่ด้วย ค่อยๆทำเดี๋ยวรากจะขาดอีก ในส่วนรากฝอยนี่เดี๋ยวเราก็ตัดแต่ง นี่ครับ นี่คือลักษณะของชวนชม ที่เราเอาดิน ออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแต่งรากนะครับ รากฝอยที่ไม่จำเป็นหรือจะโผล่พ้นดินขึ้นมาเนี่ยนะเราก็จะเอาออก เราจะเหลือไว้รากที่เราต้องการ นะฮะต้องการที่จะโชว์นะครับพวกนี้ต้องตัดออกหมดเลยครับ นะฮะค่อยๆตัดนะครับ ใช้มีด อย่างนี้นะ นี่ครับ
กรรไกรก็ได้ค่ะคุณลุง
ใช้ค่อยๆตัดใช้มีด นี่ฮะตัดออกอย่างนี้นะครับ ตัดออกมาเพราะพวกนี้เป็นรากที่ โผล่เหนือดินนะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เรา แต่งราก เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใช้ปูนแดงทาแผล เพื่อกันเชื้อรานะครับเนี่ยแผลอย่างนี้ครับ ใช้ปูนแดงทา ไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาคือ เป็นเชื้อราและจะเน่านะครับ ตรงไหนที่มีแผลที่เราตัดเราก็ทาปูน ส่วนยอดเราก็จะมาแต่งนะครับ ตัดเพื่อให้เขาแตกใหม่ จัดพุ่มให้สวยนะฮะ เราจะตัดแต่งตรงนี้นะครับ เจียนออก เดี๋ยวขอลองหน่อย นะครับ แต่งตรงนี้แล้วเราก็จะแต่งตรงนี้ เราก็จะแต่งตรงนี้ นี่ครับ เขาก็จะเขาก็จะแตกใหม่ออกมา
แล้วคุณ คุณลุงก็ต้องเอาปูนแดงป้ายอีกรอบหนึ่ง
ฮะแล้วเราก็เอาปูนแดงป้ายที่แผลที่เราเฉือน นะครับ ปูนแดงป้าย เนี่ยปูนแดงป้ายเฉือน ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ ใส่ถ่านไว้ก่อนนะฮะ เพื่อจะ ปิดรูนี้เพื่อไม่ให้ดินไหลออกนะครับ เป็นประมาณนี้นะ ก็ตามด้วย กาบมะพร้าวสับครับ เอาหลังจากใส่ถ่านแล้วนะครับเราก็ใส่กาบมะพร้าว ประมาณนี้ ครึ่งหนึ่ง นะครับ ต่อไปก็เป็น ดิน ดินแล้วก็ผสม มูลสัตว์ลงไปเลยครับ ผสมลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน เทลงไป เมื่อเราเติมดินลงไปแล้วนะครับก็ลองเอา ชวนชมมาวางดู นะฮะว่าเราต้องการให้หัว โกดเนี่ยลอยขนาดไหน นะครับวางให้ได้ตรงกลาง แล้วเดี๋ยวเราก็มาจัดรากนะครับ ดินยัดไปอย่างเงี้ย หลังจากใส่ดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะโรยปุ๋ยอินทรีย์เม็ด ด้านข้างนะฮะ เพื่อเป็นอาหารของชวนชม ครับ ตามด้วย กาบมะพร้าวนะครับ จากนั้นก็ ดินโรยข้างบนอีกครั้งหนึ่ง เป็นนั้นเรียบร้อยครับ การปลูกชวนชมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาน้ำ ซึ่งผสมไตรโคเดอร์มาเนี่ย ลดลงไปนะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำไปวางไว้ที่ร่ม สักระยะหนึ่งนะครับรอให้เขาเซ็ตตัว นะฮะส่วนการรดน้ำนั้นเราก็อาจจะรด ใช้วิธีรดวันเว้นวันนะครับไปก่อน ถ้าฝนตกก็ไม่จำเป็นต้องรดนะครับ